สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม bloxfruits กันอีกเช่นเคย และในวันนี้หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราล่าเจ้าแต่ก็ยังไม่ได้ที่เสกหนวดดำนะครับ เราก็จะมาล่ากันต่อนะ โว้ยเจ้าเกิดเฉยเลย
เจ้าทะเลเกิด
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้คือเจ้าเกิดตัวแรก
เจ้าตัวแรกเกิดแล้ว skill เจอนี่สักไปซะ skill หนึ่งดาบโคโค่เออ
อืมเอาไม่ไม่โดน
เอ้ย skill สอง sniper
ไม่มี damage สักอันเลย
เออ
อืม ไม่มี damage ที่ทำ damage
พี่กันดูนี่ดูนี่ เออก่อนอื่น โอ้ย เหือ กระสุนพิฆาต sniper เหือ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเนี่ย
เป็นคนดูเขาอ่ะ
อ๋อ แล้วไป
ไม่มี โอ้ยเจ็บจัง
เดี๋ยวเขาขอไป save
โอ้ไม่ได้
เขาตายไม่ได้
พี่ก็ตายไม่ได้เหมือนกัน
ยิง sniper ไปก่อนหนึ่งนัด เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเล็งฉันเนี่ย
อืม
เฮ้ยอย่าเล็งฉัน โอ้ยเล็งก็จริงด้วย
ทำ damage ไม่ได้เลย
เฮ้อ
อืม
sniper
อืม damage ทำ damage แทบไม่ได้
เขาขอถอยก่อนนะพอดีเลือดเขามันค่อนข้างน้อยนะ
อืมไม่โอ้โห เอ๊ะ ได้ไหม โอ้โหเฮ้ย เอาเฮ้ย เอาเอามือลั่นสวยแล้วไงเผื่อฆ่าก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ระหว่างการตี
ถ้าเกิดพวกถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ผมขอโทษ
น่าจะดูอยู่
อืม
เออ
อี
เขาต้องถอยก่อนเดี๋ยวเขาตาย
ไม่ไม่โดน
sniper
เออ
ช็อต ไม่ได้เออหลบหลบหลบ
แล้วก็ นี่ นี่ใช่ใช่ใช่ได้ไหม เฮ้ยพี่ได้ที่จะเสกหนวดดำ
ไปที่ห้างพาสัตว์
ก็เหมือนกัน
เอ้าคราวนี้คราวนี้ได้โคโค่เฉย
อ่ะเดี๋ยวนะ ได้ฝึกเหมือนพี่
คราวนี้ก็ลงได้ตลอดแล้วแล้วมันก็มีโอกาส drop แล้ว
โอเค เจ้า
เจ้าเกิดเจ้าเกิดเจ้าเกิด
ในที่สุดเจ้าก็เกิดแล้วที
เออ
หลังจากที่เรารอคอยมาอย่างยาวนาน
sniper เอา หลบ skill เขาซะด้วยเราไปซะ
เอ้ยลืมไปเลยว่า skill นี้ใช้ไม่ได้
พี่กันรู้ไหมให้ทายว่า
อืม โอ้ พี่โดนพี่โดน damage พี่โดน damage โอ้ยโดนเวียงด้วย
โอ้ยอย่าบอกนะว่าคนที่ใช้ทหารเรือเป็น
ใช่คนใช้ผลโมติ
โอ้โห
แล้วดูแล้วดูความอลังการเออ
ผลโมจิก็ต้องระวัง
อืม
เจ้าทะเลก็ต้องค่ะค่ะค่ะ
โอ้ อืมโอ้
เบือ sniper ล่อฉึบ
ยโดนจับอีก อืม
นี่แน่
นี่ นี่ โอ้เผาได้เลย
แกเลย
ตีพวกเราทีถึงกับเปิดเผาได้เลยเอาฮึบฮึบเอาชึบชึบ
เออ เอ้ยอย่าอย่าลากอย่าลากโอ้ยจะตาย
โอ้ย โอ้
ตายแน่ตายแน่ตายแน่
นี่
ต้องหลบออกมาก่อนเลือดเขาเหลือน้อย
ใช่ทหารเรือ อืม อือ โอเคอือโอ้โหไม่ได้ ไม่
เออ
ได้ไหมได้ไหม
เออไม่ได้ แต่เมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมเขาปิดด้วย
อ๋อ
skill ดาบโคโค่ ทีเดียวปังเลย
เห็นเห็นเห็น โอ้เจ้าเกิด
เจ้าทะเลเกิด
เจ้าเกิดแล้วในที่สุด
จุดล่าเจ้าเขาดีจริง
อืมก็จุดเดียวกันกับเราเลยว่ะ
challenge คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมคิด challenge ขึ้นมานะ challenge ก็คือผมจะใช้ดาบโคโค่เท่านั้นนะครับในการล่าเจ้า
ชีวิตลำบากตัวเองใช่ไหม challenge challenge ลำบากชีวิต
ทำไมอะกระดาบโคโค่ skill สองมันแรงนี่ ดูนี่เออ sniper เข้าไปสามพันกว่า
นี่ นี่ นี่ไง นี่ไง
แล้วก็ใช้ skill หนึ่งปุ๊บไปอีกสามพันกว่าไปสี่พันกว่า
โอ้ย เผลอกดชาร์จ มันห้ามกดชาร์จนะไอ้หมัดก๊อตอะ skill สองถ้าเกิดกดชาร์จนี่คือจบเลย
ทำไมอ่ะ
นี่เพราะว่ามันจะไม่ทำ damage แก่เจ้าทะเลไง โอ้ยโดน damage ไป
มันไม่ตีเขาเขาเป็น carry ให้โอเคไหม
ได้เลย เดี๋ยวนะน้องวันพระน้องวันใช้ผลพระเลย
ปิ้ว สามพัน แปดร้อยสิบ
อืมนี่นะ
เออ
นี่นี่ ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ในที่สุดก็เกิดสักทีเจ้าทะเลโอ้โหรอตั้งนาน นี่แหละเวลาที่รอคอยบอกแล้วบอกแล้ว
รอตั้งนาน ไม่เลยเวลาที่รอคอยเออ sniper
บอกแล้วใช่ไหมบอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าเกิดเกิดนานถ้าเกิดนานแล้วก็ฉันจะล้างเผ่าพันธุ์แกให้หมดสิ้นไปเลยเจ้าทะเลเอ๋ย นี่แน่อ่ะ skill cooldown อยู่
นี่แน
นี่แน่
่
นี่แน่ อือหือ cooldown อยู่
ระยะใกล้ damage มันมากเกินปุย
อืม
งั้นเราไปซ่าจากระยะไกล
อือหือ
scope sniper ชึบกระเด็นมาระยะไกลแล้วก็
นี่ อืม
ป้าไป
ทำ damage ได้อยู่ อืม อืมในที่สุดก็เกิดนาทีเจ้าทะเล
อืม
เกิด ว่าจะเกิดล่อไปยี่สิบนาที
อืม
ตั้งยี่สิบนาทีเลยนะเฮ้ย
เออ
อีกแล้ว
ปิดคลิป
พี่ได้
อะไรเหรอ
เลยน้องตีเลย เวลอัพไหม
อ่ะ
น้องรัก พี่ได้ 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 Dark Fragment โอเคคุณผู้ชมทุกท่านครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องพอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันล่าเจ้าตั้งนานเจ้าไม่ค่อยเกิดอีกแล้วครับคุณผู้ชม ได้ที่ใส่หนวดดำมาสองอัน อันนึงเอาไว้ เอ่อทำวางแผนจะทำเผ่าสมองส่วนอีกอันนึงตีหนวดดำแต่ก็ไม่ได้ผ้าคลุมเซ็งจัดๆเลยเนาะ
ใช่โดยเฉพาะเป็นการเปิดก่อนเลยเนี่ย ไม่บอกส่งสัญญาณอะไรเลย
พี่ขอโทษ
ตั้งใจจะเปิดด้วย
เอาเป็นว่า
skill สองแบบโคโค่แท้ๆเป็นการแบบหน้าปกเงี้ยหน้าปกอ่ะ
อ๋อ เป็นปก ก็ไม่บอกก่อน
แต่พี่การทำลายปกเขาซะหมดจดเลย
<laughs> หมดจด
กลายเป็นธุลีไปแล้ว
<laughs> ยังเป็นทุลีด้วย เออ โอเค คุณผู้ชมครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ